บันทึกไทยเบฟหน้านี้ สานพลังประชารัฐ
ชาวนาของประเทศไทยเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะปลูกข้าวที่มีความพิเศษมากแค่ไหนเนี่ยในที่สุดแล้วข้าวของเขาหลายๆครั้งเนี่ยจะโดนขายไปเป็นข้าวที่เรียกว่าเกรดคละนะคะก็คือได้ราคาค่อนข้างต่ำเราก็เลยคิดกันว่า เครื่องสีข้าวครัวเรือนเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบหนึ่งนะคะในการที่จะพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้ให้กับชาวนา
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทย จำกัด และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมลงนามในข้อตกลง การอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในผลงานการวิจัยเครื่องสีข้าวขนาดครัวเรือน ณ ห้องบอลรูม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ไทยเบฟ ร่วมขับเคลื่อนประชารัฐ เดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน